สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับผม ก็จะถ่าย ขออนุญาตถ่ายคลิปสั้นๆนะครับผมของเด็กอ้วนนะครับ วันนี้รู้สึกว่าจะ อ่ะผิดปกติเหลือเกินนะครับ <laughs> ห้าวเหลือเกินนะครับผมนี่ไปแล้วนะครับผม ตกมันแต่เช้าเลยนะครับผมอ่ะดูนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เด็กอ้วนนะครับ อ่า หาเรื่องหาเรื่องพ่อแล้วหาเรื่องพ่อแล้ว เอา อ่าดูครับผมทุกคนนะครับ ดูนะครับ ดูดู ดู ดูครับ อ่ะ เอา ตกมันแต่เช้าเลยวันนี้ เอา เอา เอาเอาดูขาหลังเอา เอา เอาเอาไปเอาเอา เอา เอา เอาโอ้ นี่ขาหลังโอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้เอาเอาดูครับผมทุกคนดูครับโวยวายแล้วนะครับตกมันอย่างแรงเลย ตกมันอย่างหนักแล้วนะครับผม เอา อ่ะพังแล้วนะครับผม จอมพังแล้วจอมพลัง เอาเอาเอา เอา เอาไปแล้วครับผมไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ดูครับผม ดูนะครับผม บ่าพลังแล้วนะครับผม ตกมันอย่างหนักเลยวันนี้ ทำยังไงครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ดูนะครับ อ่ะเอาเอาเอาขึ้นมาหาพ่อแล้วเอาเอาเอาหาเรื่องแล้วเอา เอา เอาดูครับเอาเอา เอา เอาครับผมหาเรื่องเอา อย่าอย่าไปเตะอึแม่ยิงเด้อเอาเอามาแล้วครับมาแล้ว <coughs> โอ้โวยวายแต่เช้าเลยนะครับวันนี้ ตกมันอย่างหนักเลยนะครับเมื่อคืนทานเยอะไปหน่อย ก็เลยมีพลังนะครับผมพลังบวกขึ้นมาเลย เอาแล้วนะครับผมทำยังไงครับผม เอา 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 ลองขู่แล้วนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี คุยแล้วคุยแล้ว คุยแล้วหาเรื่องแล้วนะครับ อ่าจะมาหาเรื่องพ่ออีกแล้วหาเรื่องพ่ออีกแล้ว เอาเอา เอาเอา ไม่เอานะครับไม่ อืม เอา ทำยังไงอ่ะพักเหนื่อยก่อนนะครับผมพักเหนื่อยก่อน อ่ะพักเหนื่อยก่อนหรือเปล่าเอาหรือจะทำยังไงต่อเอา เอาครับ เอา เอาเอาเอาไรไก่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  ไก่ครับไก่ครับ ระวังไก่ไก่ระวังนะครับผม ระวังตกมันด้วยเอาเอา เอา อย่ามาวุ่นวายนะ อย่าวุ่นวายกับอ้วนนะ เอา ดูครับดูครับเอาเอาเอา เอาแล้วครับผม ดูครับ โชว์พลังนะครับผม เนี่ย เอาพลังครับดูพลังเด็กอ้วนนะครับผม ดูครับผมทุกคนดูครับ <laughs> โอ้โหอย่างหนักเลยวันนี้นะครับ โอ้สุดๆเลยนะครับวันนี้ สุดๆเลยนู่นไปแล้วครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วครับมาแล้วครับผมมาแล้ว ไหน ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนเนาะ โอ้อยู่กับแม่หญิง เอา เอา ทำยังไง โอ้หมดพลังนะครับผมมาเติมลม เติมพลังก่อนนะครับผมแวะปั๊มอ๋อเอา เอา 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 แวะปั๊มนะครับผมอ๋ออ้วนแวะปั๊ม ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมนะครับทางเพจอ่ะปานฝันสาวน้อยมีปานนะครับแล้วก็ทางช่องอ่า YouTube นะครับอ่าปานฝันแฟมิลี่นะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับเนาะนะครับอ่าเดี๋ยวจะได้ อ่าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ